มากันอีกแล้วครับ วันนี้มาทำอะไรครับเนี่ยช่างหน่อย
มาขึ้น dyno ครับพี่
ขึ้น dyno เอารถอะไรมาปั่นครับ
ครับปั่น cbr 250 ครับ
โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
รถสเต็ปขี่ใช้งาน
เป็นรถเพิ่งฟิตเครื่องมาใช่ไหม
ครับผม
เป็นรถเดิมๆเลย
ครับ
หรือว่าใส่แคมใส่อะไรด้วยไหม
เดิมๆนะครับพี่ เอาแค่ขี่ใช้งานครับ
อ๋อเดิมๆ ก็คือ ลูกค้าขี่ใช้งานแล้วก็
ครับ
หลวมก็เลยฟิตลูกใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็ลูกค้าอยากมีอารมณ์
ใช่ครับ
ให้บิดติดมือหน่อย
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเดิมๆเนาะมาเท่าไหร่แรงม้ามาเท่าไหร่แล้วหลังจูนเสร็จ จะมาเท่าไหร่ AF มาเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันแล้วก็เดี๋ยวดูความเร็วบน dyno ปั่นเกียร์สุดท้ายเลยว่าเดิมๆเนี่ยมาอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วหลังจากเราปั่นเสร็จแรงม้าเปลี่ยนวินาทีของการไต่ top speed จะเปลี่ยนไปไหม จูนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากรถมาที่แรงม้าติดมาเลย19นะครับ9ตัว 19.2 HP เราจูนจบไปที่ 21.9 HP นะครับโอ้โหบวกมาค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เส้น AF ของเดิมมาเนี่ยคือหนาเลยค่อนข้างจะหนา แล้วก็มา ทรงกราฟเนี่ยเป็นหยักๆเลยรู้เลยว่าอาการนี้เป็นอาการของน้ำมันหนามาเราก็ได้ปรับย่าน AF ให้เรียบร้อยพร้อมกับ เพิ่มกระชับคันเร่งนะในอัตราเร่งที่เร่งแล้วกระชับและติดมือมากขึ้นนะครับเดี๋ยวจากนี้ก็จะให้ช่างหย่อยแหละเอาไป test แล้วก็เดี๋ยว พี่จะ ติดตามแล้วก็ความเร็วหน้าไมค์ วิ่งดีไหม
ครับผม
เทียบจากของเดิมนะเพราะว่ารถคันนี้คือเดิมๆทุกอย่างขวัญแต่ลูกอย่างเดียว
ครับผม
รู้สึกว่าจะใส่ท่อแต่งมาด้วยเนาะ
ครับ
มีท่ออย่างเดียวแต่เป็นรถมือสองลูกค้าซื้อมาอย่างนี้
ครับ ครับผม
ให้ช่างหย่อยมาฟิตเครื่องรู้สึกว่าขี่ไม่สนุกก็เลยอยากเอามาปรับแต่งนะครับ เนี่ยฮะ 2.9 นะครับ เราปั่นได้สูงสุดนี่คือ 21.9 ก็ถ้าจะขยี้เอาอีกให้ได้ 22 เต็มก็ได้ครับแต่ว่าจะเค้นเกินไป นะครับแล้วเราปั่นความเร็วเกียร์ 4 เมื่อกี้นี้อยู่ที่ 175 นะครับก็ถือว่าบวกลบไปสักหน่อยบวกลบไปสัก 5 สัก 6 ก็ได้นะครับเดี๋ยวต้องถามช่างหยอยก่อนว่าร้านของช่างหยอยนี่ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ
อยู่โนนสูงครับ
อยู่ในอำเภอเลยไหม
ครับ
ในอำเภอโนนสูงเลยก็คืออยู่แถว
ไฟแดงบ้านบัวครับ
ไฟแดงบ้านบัว
ครับผม
บ้านร้านนี่อยู่ติดข้างทางเลย
ครับผมครับ
ก็คือซ่อมเป็นร้านซ่อมทั่วไปเราแต่งานเยอะเหมือนกันเพราะว่าช่างหยอยนี่ก็จะค่อนข้างจะเอางานมาทำอยู่ที่โรงกลึงเราค่อนข้างจะบ่อยนะครับอย่างเสื้อคันนี้ก็เอามาคว้านที่เราไป
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
นะรถคันนี้ที่ปั่นนะครับวันนี้ก็เลยถือโอกาสเอารถมาให้เราปั่นด้วยฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านช่างหยอยนะครับช่างหยอยโนนสูง
ครับ
นะครับผมขอบคุณช่างหยอยมากๆนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับช่างหยอยสวัสดีครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ